โธ่ เอาเข้าไปเบิ่งไปถามเบิ่งเจ้าของเฮือนเพิ่นเบิ่งเนาะ
ข้าวนี้มีหน่อยสนี่ซะเด้อข้าวนี่
มีซ้ำนี่
อืม <laughs> ค่อยกินแล้วตอนแลงละ
สบายดีพี่น้องยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องบ่าวลีอีกเช่นเก่าเช่นเคยเนาะพี่น้องณที่นี้บ่าวลีก็ได้มาอยู่ที่ บ้านเวียงพัฒนาเมืองผาอุดมแขวงบ่อแก้วเนาะ อ่าพี่น้องเชื่อบ่ทางด้านหลังของบ่าวลีแม่นเฮือน คน หลายหลายหลายคนเนาะอาจจะบ่เชื่อในสายตาเนาะ ว่าเฮือนหลังนี้มีคนอาศัยอยู่ เนาะพี่น้องเนาะกะเฮาจะไปสังเกตอ่ารอบๆเฮือนก่อนเนาะแล้วเฮาจะเข้าไปหาเจ้าของเฮือนเพิ่นว่าเป็นอยู่จังใดคือว่า เฮือนเป็นแบบนี้เนาะพี่น้องเนาะโอเคพี่น้องครับไปติดตามรับชมพร้อมๆกันเลย อ่าเนาะพี่น้อง นี่แม่นเฮือนคนหรือบ่พี่น้อง ก็สังเกตเบิ่งนำกันมีคนอาศัยอยู่แท้บ่ ก็ตามสภาพเลยเนาะบ่าวลีก็จนบ่สร้างบรรยายเลย โอ้พี่น้องเอ้ย ความจนนี่ เนาะ เบิ่งเลยพี่น้องเบิ่งนำกันอ้าโธ่ ก็จะเป็นไม้ฝา ไม้ไม้สร้างเนาะที่เขาเจ้ามาซับเฮ็ดฝาเฮือนส่วนหลังคานี่บ่มีแล้วพี่น้องหลังคาเฮือนนั่นน่ะ นี่ หลังคาเฮือนบ่มีแล้วโพดหมดละ เนาะ อ่า โอ้เนาะ คล้ายๆกับกองขยะเนาะพี่น้องเนาะ อ่านี่เบิ่งทางด้านหลังพี่น้อง ป๊าดโธ่ บ่ฮู้ว่าอยู่ได้จังใดเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่ง โปดหมดหลังคาบ่มีเลยหลังคา นี่ ตกหมดเลยนี่นะ นี่ เบิ่งนำกันเลยพี่น้อง ก็คือหลังคามีแต่ผ้ายางไปปกใส่ผ้ายางก็เป็นกระสอบเนาะ โอ้ เนาะพี่น้อง เบิ่งนำกันคักๆพี่น้องว่า โอ้ จนอีหลีเนาะพี่น้องเนาะ นี่ หลังคานี่ส่วนหลายเป็นแบบนี้หมด เนาะ เต็มแต่ผ้ายางพี่น้องเอ้ย อ่าเบิ่งเนาะ อ่าโธ่ เอาเข้าไปเบิ่งไปถามเบิ่งเจ้าของเฮือนเพิ่นเบิ่งเนาะ ว่าเพิ่นอยู่จังใดกินแนวใดเนาะ อ่าเนาะ ไอ้เจ้าของเฮือนเพิ่น อ่าสบายดี อ่าสบายดีสบายเอานั่งก็ได้บ่เป็นหยังนั่งรถ ขออนุญาต อ่าชื่อหยังขอขออนุญาตถามได้
เสื้อค่อยมันหมดถึงปวดท้อ
ปัวทอง
หมวดเทงปอท่อ
มัวเทงปัวทอง
ปอท่อ
อ๋อปอทอเนาะ
อืม
อ๋อ อันนี้เป็นเฮือนเจ้าเนาะ
เออมันเฮือนคอยเออ
อันเจ้าแม่นลูกเขาเจ้าบ่
แม่น
อ่ามีพ่อมีแม่
มี
มีลูกนำกันจักคนพ่อแม่เจ้า
พ่อแม่ค่อย
เจ้า
พ่อแม่ค่อยมีครอบครัวทั้งหมดแปดคน
แปดคน
อืม
อ่าก็
ใส่สองคนยิง เออใส่ใส่หกใส่หกคนยิงแปดคน
ฮะ
พ่อแม่ค่อยพ่อแม่ ใส่เออเขาขอค่อยพ่อแม่ เขาขอค่อยมีทั้งหมดแปดคนใส่สองใส่แปดคนอ๋อใส่หกคนยิงสองคน
อ๋อชายหกคนหญิงสองคน
อืม
อ่าผู้หญิงก็คือมีลูกผู้หนึ่งกับแม่แม่นบ่
แม่น
เราผู้ชายก็คือมีลูกกันห้าคน
แม่น
พ่อผู้หนึ่ง
แม่น
เนาะอ๋อ
อืม
เดี๋ยวนี้พ่อแม่เจ้าไปทางไหนหมด
พ่อแม่ค่อยไป ไปจางแล้ว
ไปจ้าง
อืม
จ้างอยู่ไส
ไปจางอยู่เหนือ
อยู่เหนือพุ่น
อืม
ตอนแรกเขาก็กลับมาเฮือนบ่
ตอนแรกก็มา
มา
อืม
อ๋อ เจ้าแม่นลูกผู้ทำอิฐบ่
อืม
ลูกผู้ทำอิฐเลยเนาะ
แม่นแล้ว
อ๋อเจ้าได้เข้าโรงเรียนบ่
ข้อยเข้าเรียนได้ ข้อยได้เข้าเรียนแต่ได้สามปีไปแล้วข้อยบ่เข้าขึ้นนะ
เจ้าออกโรงเรียนแล้วเดี๋ยวนี้น่ะ
ข้อยบ่อยากออกแต่บ่มีเงิน
บ่มีเงินเข้าต่อ
อืมข้อยมักเข้าขึ้นออกข้อยน่ะ
อ๋อเจ้าเข้าฮอดมหยัง
มหนึ่ง
มหนึ่ง
อืม
ออกได้จักปีแล้ว
ออกได้สามปี
สามปีถ้าบ่ออกก็อยู่มสี่เนาะ
อืม
อายุเจ้าจักปีแล้ว
อันนี้ข้อยนี่สิบแปดปี
สิบแปดปี
อืม
อ๋อถ้าหากว่า มีเงินมีคำเจ้าอยากเข้าบ่โรงเรียน
อยาก
อยากเข้าเนาะ
อืม
อืม ก็คือต้องได้ออกย้อนว่าครอบครัวทุกข์จนแม่นบ่
แม่น
ข้าวกินมีบ่ข้าวกิน
ข้าวกินบ่มีไปสอนไปจังได้หน่อยเดียวสิกินหน่อยเดียว บัดเทื่อแล้วก็บ่ได้กิน
บางเทื่อก็บ่ได้กิน
อืม
ถ้าว่าบ่ได้กินเฮ็ดแนวใดอดเลย
อด อดไปข้อบ่ได้แล้วก็อด
อืม อ๋อ เนาะ เดี๋ยวนี้อั่นพ่อแม่ไปเฮ็ดเวียกเนาะไปจ้างเนาะ
อืม
แลงก็มาเนาะ
อืมแมลงก็มา
อืม เจ้าเสียใจบ่ที่เกิดอยู่นี่
เสียใจอ้อ
เสียใจ
อืม
เป็นหยังจึงเสียใจ
บ่มีเงินบ่มีคันนี่
บ่มีเงินมีคำ
อืม
เครียดให้พ่อแม่บ่
เครียดอ้อ
เครียด
อืม
โอ้บ่ต้องเครียดโอ้เขาเป็นพ่อแม่ เขาก็หาสุดกำลังของเขาแล้ว
แม่นแล้ว
เขาก็บ่มีก็เขาเลี้ยงเขาใหญ่ก็ถือว่าสมควรนั่นแหละ
เจ้าเจ้าสิแม่น
เออบ่ต้องเครียดเนอะ
เจ้าเจ้า
อ่าเจ้าต้องตั้งใจความจริงหั่นต้องเข้าโรงเรียนแล้วก็เอาความรู้มาช่วยเหลือพ่อแม่
เจ้า
มันจึงจะนำพาครอบครัวเขาไปได้ดีแน่
เจ้า
เนาะ ก็บ่ต้องเครียดบ่ต้องโคมให้เพิ่นแหละเพิ่นก็เลี้ยงเฮามาแล้ว เนาะ
แม่น
โอเคเนาะ
โอเค
อ่าถ้าว่ามีผู้ใจผู้ใหญ่ใจบุญสนับสนุนเรื่องเรียนนี่เข้าเลยเนาะ
เจ้าเจ้าสิแม่นแล้ว
เข้า เข้าเรียนเลยเนาะอยากเรียนเต็มที่เนาะ
อืม แม่นแล้วเขาอยากเรียนแท้
อ๋อจ้ะเนาะ โอเคโอเค ข้าวสารเฮามีบ่เดี๋ยวนี้
ข้าวสารมีหน่อยเดียว
มีน้อยเดียวอยู่ไส
อืม
เบิ่งเบิ่งดูได้บ่
ข้าวนี้มีหน่อยซะนี่ซะเด้อข้าวนี่
มีซ้ำนี่
อืม <laughs> ค่อยกินแล้วตอนแลงละ
กินตอนแรกแล้ว
อืม
อืม เอาไป
ยังเหลือแต่ส่ำนั้นข้าวอะ
อืม
ปอ
บ่มีแล้ว
บ่มีละ
โอ้
นั่งนะนั่งมันก็
มีแต่ข้าวมีแต่ข้าวบ่ได้เฮ็ดอยู่เรือนแต่น้อยอยู่อยู่ในห้องนอนน้อยเดียว
นี่
อืม
อืม ไทเฮือนก็มีนำกันอยู่แปดคนเนาะ แล้วเดี๋ยวนี้อันน้องเจ้าไปทางไหนหมด
ไปเล่น
ไปเล่น
ลางคนไปจานอยู่ปห้าเพิ่นแล้วก็สิไปอยู่หัวสายเพิ่นแล้ว สองคน ข้อยกับน้องตัวนี้ก็อยู่นำข้อย
อืม
อืม
อืม เอ้า แล้วบ่อนอนมีซ้ำนี่นะ
อ่าบ่นอนสนี่เอาบ่นอน
อันทางหลังเจ้านอนนำกันจักคนหั่นน่ะ
สองคนสองคนนอนอยู่นี่สองคนนอนอยู่ไหนแล้วก็สี่คนนอนอยู่นี่
สองคน อยู่นี่
เออ
นอนอยู่นี่นะ
เออ
มีบ่อนนอนบ่
มี
ขอเบิ่งได้บ่
อืมได้ได้เลยขอเชิญ
นอนอยู่นี่สี่คนเนาะ
อืม
ก็มีพ่อมีแม่กับมีลูกแม่นบ่
เออ
โอ้ เนาะพี่น้องนี่ บ่อนนอนเพิ่น นอนสี่คนเนาะอยู่อยู่อยู่บ้านหันสองคนเนาะ
อืม
แล้วก็อยู่
น้องคอยกับ
อยู่หันอีกสองคนแม่นบ่
เออ สองคนซ้ายสองคนซ้ายเลยซ้ำนี่น่ะ
อื ม เบิ่งเนาะพี่น้องจะจะให้เบิ่งในเฮือนเด้อ มันสิเป็นจังได๋
เจ้าเจ้าเจ้า
เบิ่งอ๋อ ฝนตกมาหัวบ่
หัวโอ้ ตัวนี้สิมืดหมดตัวนี้นะตัวนี้กับตัวนี้มืดหมด
มันบ่มีหลังคาแล้วเนี่ยเนาะ
นั่นแหละ
อ๋อ เต็มแต่ผ้ายางเนาะ
อืม
เฮาคือบ่ช่วยกันแปลงก่อนซะน่ะ
ข้อยสิถามพ่อแม่ก็ต้องเป็นพ่อแม่ก็บ่จำเป็นนะข้อยสิว่าว่า ข้อยก็มีงัวอ้อข้อยมีงัวข้อยสิมีแต่งัวผู้หนึ่งตัวเนี่ยข้อยสิ พ่อแม่สิว่าว่าพ่อแม่สิ ขายไปเอาไปขายไปเฮ็ดเฮือนแล้วก็ลำบ่เฮ็ด
อืม
อืมค่อย
เดี๋ยวนี้ยังอยู่หั่นบ่งวน
งัวนี่อยู่แต่บ่อยู่แล้วงัวค่อยขายหมดได้สองสามปีมาแล้วเนาะ
นะ
เออ พอค่อยถามพ่อแม่แล้วก็พ่อแม่บ่เฮ็ดเทื่อหน้าค่อยทันแล้วล่ะพ่อแม่บ่เฮ็ดบ่ตามใจแล้วค่อยก็งงอ๋อ
แล้วบ่ได้เฮือนซ้ำ อืม
อืมค่อยค่อยค่อยสิมักแท้ค่อยสิว่าพ่อแม่ต้องเฮ็ด อยู่ห้องเรือนอยู่เรือนเฮ็ดดี พ่อแม่ก็ พ่อแม่นี่เฮ็ดก็บ่ได้นะ
อืม
ข้อยสิคิดว่าพ่อแม่ เฮ็ดบ่ได้พ่อแม่ก็ต้องไปเฮ็ดเวียกไปจ้างอยู่บ่อนอื่นนี่ไปอยู่บ่อนอื่นเฮ็ดเวียกตามใจเฮ็ดเอานี่ ข้อยก็สันเฮียนส่งเด็กแต่ละคนนี่ไปเฮียนขึ้น พ่อแม่ก็บ่ฟัง
อืม
อืมข้อยก็
ก็คือเจ้านี่อยากขายงัวแล้วมาแปลงเฮือนเนาะแต่ว่าพ่อแม่บ่แปลง
อืมอืม อืม
แล้วเจ้าก็บ่ได้เฮือนอยู่ซ้ำเดี๋ยวนี้เนาะ
อืม
แล้วเงินหมดแล้วติ
เงินหมดแล้วค่อยไปจ้างซื่อๆไปจ้างได้สองสามเดือนมาแล้วนะค่อย
อื ม แล้วเดี๋ยวนี้ก็ บ่มีหยังเนาะดินไร่ดินนามีบ่
ดินให้มีดินน้ำบ่มี
เนาะก็มีแต่เฮ็ดไร่เนาะ
อืม อืม
ข้าวข้าวพอกินบ่
ข้าว
ข้าวไร่น่ะ
แต่ทุลักปีนี้ก็ได้กิน ก็พอดีกินแต่ว่าสองสามปีนี่พ่อแม่ค่อยไปไปจ้างอยู่ในจีนบ่ได้เงินมาเนี่ยพ่อแม่ก็บ่เฮ็ดแล้วก็ท่าแล้วก็พ่อแม่บ่เฮ็ด
อ๋อ
ค่อยไปเฮ็ดได้แล้วพ่อแม่บ่ซอยแล้วก็เฮ็ดบ่ได้กิน
อืม ก็คือพ่อแม่ไปจ้างอยู่สวนกล้วยเนาะ
อืม
แล้วก็มีแต่เจ้าอันเฮ็ดไร่เนาะ
อืม
กับน้องแม่นบ่
แม่นละ
อืมบ่พอกินเนาะข้าวเนาะหลายคนนี่เนาะ
อืม แม่นละ
โอ้บ่มีไผเอาลูกเอาเมียแท้ติ
บ่บ่มี
บ่มีแท้เนาะ
อืม
โอเคโอเค เนาะพี่น้องก็คือตามเฮาถามอ่าน้องชายเนาะเป็นชื่อของเราชื่อมัวเทิงมัวเทิงปัวทอเนาะ
อืม
เนาะก็ เพิ่นก็อยากเข้าโรงเรียนแหละเนาะอยากเข้าโรงเรียนต่อเนาะแต่ว่า
อืม อืมข้อยอยากเข้าเรียนต่อ
แต่ว่าขัดที่บ่มีเงินเนาะ
แม่นละ
บ่มีเงินไปโรงเรียนบ่มีเงินซื้อปึ้มบิ๊กแม่นบ่
แม่นละ
แล้วก็ยานพาหนะเนาะ
แม่นละ
อ๋อ
ก็ไปก็บ่มีข้าวกินอีกนี่
เนาะ
อืม
ต้องได้ออกมาซอกข้าวเนาะ
อืม
โอเคโอเค เดี๋ยวเราจะช่วยเจ้าเบื้องต้นเด้อ
เจ้า
อ่าจำนวนเงินอยู่สองแสนเนาะพี่น้องเนาะที่เราจะช่วยเพิ่นอ่าน้องมัวเทงปัวท่อเนาะ ก็
เจ้า
จักช่วยเหลือเพิ่นเอาไว้ซื้อข้าวกินเด้อนี่เด้อ
เจ้า
ไว้ซื้อข้าวกินข้าวเจ้าก็หมดแล้วเดี๋ยวนี้เนาะ
เออหมดแล้ว
อยู่บ้านเฮาก็มีที่คนขายข้าว
มี
มีเนาะ
อืม
อ่าอ่าเฮาจะช่วยเจ้าสองแสนก่อนเนาะ
เจ้า
อ่าเอาขอบใจเพิ่นก่อน
ขอบใจ
อ่าเอา อืม เนาะก็ให้เจ้าซื้อข้าวไว้สู่น้องสู่หยังกินเด้อ
เจ้า
อ่าก็ข้าวก็สิหมดแล้ว
เข้าใจพ่อแม่ออกเข้าใจไอ้น้องเด้อ
อ่าอ่าเอาอวยพรผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นเบิ่ง
ຂອບໃຈ
อยู่ดีมีแฮงมันยังก็เว้าไป
ຢູ່ດີມີແຮງ
อืม <laughs> โอเคเนาะพี่น้องเนาะเพิ่นก็อ่าบ่ค่อยเว้าปานใดแต่ว่าเพิ่นก็เว้าภาษาลาวได้ดีพอสมควรตามที่เฮาสื่อสารกับเขาเนาะแม่นบ่
ແມ່ນ
เจ้าเข้ามหนึ่งนี่เว้าส่ำนี้นี่ถือว่าได้ดีพอสมควรแล้วเนาะ
ເຈົ້າ ເຈົ້າ
อ่าสมเชยเด้ออย่าเข้าโรงเรียนอ้ายสมเชยพยายามตั้งใจถ้าหากว่ามีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นสนับสนุนมาอ้ายหากจะเอาเงินมาให้เจ้าไปโรงเรียนเด้อ
ເຈົ້າ
ถ้าได้เงินมาซื้ออุปกรณ์ไปแน่นอนเนาะ
ໄປ
โอเคโอเคเอาบ่ซั่นอ้ายก็จะขอตัวลาไปก่อนเด้อ
ເຈົ້າ
อ่าอ่าอ่าเอาโชคดีเด้ออยู่ดีมีแฮงให้เจ้าตั้งใจสู้ซนต่อไปเด้อ
ເຈົ້າ ເຈົ້າ
บ่ได้เฮือนก็อดทนสู้ซอกเงินแล้วค่อยตั้งเฮือนใหม่เด้อ
ເຈົ້າ
โอ้เฮือนก็สิเพแท้ๆโอเคเนาะอ้ายกลับก่อนบัดนี้นะ
ເຈົ້າ ຂອບໃຈນະອ້າຍເດີ້
เจ้าเจ้าเจ้าก็โอเคเนาะพี่น้องเนาะตอนนี้เราก็ได้สัมภาษณ์เพิ่นเป็นเทียบห้อย และเราก็ช่วยเหลือเพิ่นไปเบื้องต้นเนาะเป็นจำนวนเงินอยู่สองแสนพี่น้องก็ถ้าตกเป็นเงินไทยก็ประมาณอยู่เจ็ดแปดร้อยเนาะก็บ่าวลีก็ต้องขอขอบคุณขอบใจผู้ใหญ่ใจบุญของเฮาที่สนับสนุนบ่าวลีมาครั้งนี้ก็คือทางแม่พิรมเปียงพรหมเนาะเพิ่นอยู่ทางอ่าฝั่งประเทศไทยที่เพิ่นสนับสนุนบ่าวลีมาช่วยเหลือครอบครัวที่ทุกข์ยากเนาะพี่น้องเนาะบ่าวลีก็ได้นำเอาความช่วยเหลือเบื้องต้นนั้นมาช่วยเหลือเพิ่นก่อนไว้โอกาสหน้าถ้าหากมีผู้ใหญ่ใจบุญเพิ่นสนับสนุนมาบ่าวลีก็คอยมาช่วยเพิ่นอีกเพราะว่าเพิ่นนั่นอยากเข้าโรงเรียนเนาะอ่าผู้เฮาสัมภาษณ์นั่นก็คือเป็นลูกกกเพิ่นนั่นละลูกกกเพิ่นชื่อท้าวมัวเทิงปอท่อเนาะเพิ่นนั่นออกโรงเรียนได้สามปีแล้วแต่เพิ่นนั่นอยากเข้าอยู่เนาะพี่น้องเนาะถ้าหากท่านใดมีจิตใจเมตตากรุณาครอบครัวนี้เนาะก็อย่าลืมติดต่อมาหาบ่าวลีได้ทางเฟซทางไลน์คือเก่าเนาะพี่น้องเนาะโอเคเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวลีก็ต้องขอตัวลาไปก่อนขอขอบคุณขอบใจทุกท่านที่เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามและให้กำลังใจบ่าวลีตลอดมาขอขอบใจพี่น้องแล้วพบกันใหม่ในคลิปต่อไปเนาะพี่น้องสำหรับคลิปนี้บ่าวลีขอตัวลาไปก่อนขอขอบใจพี่น้อง